นี่น้องมารวย หนูพอหาหญ้าให้กิน หาหญ้าหนู หาหญ้าให้หนูกินด้วย หนูขี้เกียจหากินเอง หนูอยากกินหญ้า แต่หนูอยากให้ป้อนหญ้าด้วย นี่ หนูต้องให้คน หาให้กินด้วย หนูถึงจะกิน เพราะว่าหนูเป็นเด็กที่สุด เดี๋ยวหนูก็จะมีน้องแล้ว น้องหนูได้แปดเดือนอยู่ในท้อง น้องหนูออกมา หนูก็จะ เป็นเด็กขาดความอบอุ่น เพราะว่า คนก็จะไปรักน้องหนูมากกว่าหนู หนูก็จะอิจฉาน้อง น้องมารวย นี่พี่มาลัยเป็นพี่สาวหนู พี่สาวหนูเขาใกล้จะมีแฟนแล้ว พี่สาวหนูเขา ใกล้จะได้ผสมแล้ว ส่วนหนูเป็นเด็กอยู่เลย หนูอายุหนึ่งปีสองเดือนแล้ว หนูให้พ่อหาหญ้าให้กินทุกวันเลย อืม หนูเป็นหลาน ก้าวเจริญ นี่ ตอนนี้หนูไม่กินนมแล้ว หนูกำลัง ลงตัว ตอนนี้หนูกำลังลงตัวอยู่ เพราะว่าไม่ได้กินนม หนูจะกินหัวอาหารแทน อืม หนูกำลังลงตัวเลย อืม ฝากติดตามด้วยนะครับ ดูพี่ นี่พี่สาวหนู พี่สาวหนู น้องมาลัย เป็นพี่สาวหนู นี่ พี่กับน้อง นี่ พี่สาวหนูเขาใกล้จะได้ผสมแล้ว อืม อืม น้องมาลัยกำลัง ให้ปู่หาหญ้าให้กิน เพราะว่าชอบ ชอบให้คนหาหญ้าให้กิน นี่ น้องมาลัยเขาเป็นเด็กอยู่เลย เป็นหลานก้าวเจริญ เป็นลูก เอกตาทองนะครับ เอกตาทองเป็นควายพ่อเด็ดนะครับ พ่อเด็ดควายงาม ศรีธาตุ จังหวัดอุดรนะครับ นี่ หนูมีพ่อเป็น ควายยักษ์นะครับ หนูมีพ่อเป็นควายยักษ์ แต่หนูเป็นควายเล็ก นะครับ หนูกำลังจะโตเหมือนพ่อ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตาม หนูด้วยนะครับ หนูชื่อ มารวย หนูเป็นหลานก้าวเจริญ หนูเป็นหลานปู่ก้าวเจริญ พ่อหนูคือเอกตาทอง ดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะครับ สายเลือดดี แต่หนูก็กำลังพัฒนาตัวเองอยู่ ถ้าหนูโตขึ้นหนูอาจจะได้ไปสนาม ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ น้องมารวย ควายไทยสายพัฒนา สำหรับคลิปนี้ มาเพื่อนๆมาดู น้องมารวย ดูความน่ารักนะครับ ความน่าเอ็นดูของเขานะครับ นี่เขาให้ปู่หาหญ้าให้กินทุกวันนะครับ สำหรับน้องมารวยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ